กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีสองตายายคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกล สองตายายคู่นี้ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานาน เป็นคนที่ยากจน แต่ทั้งสองคนเป็นคนดีและขยันขันแข็ง ไม่ยอมแพ้โชคชะตาของตนเอง มีอยู่มาวันหนึ่ง สองตายายคู่นี้ ได้เดินขอทานเขากินไปตามหมู่บ้าน บางวันก็ได้อาหารกิน แต่บางวันก็ไม่ได้กินเช่นกัน และในวันนี้สองตายาย ก็ได้ไปขอทานกับชาวบ้านคนหนึ่ง ชาวบ้านคนนั้นพูดกับสองตายายว่า ทำไมสองตายายจึงมาขอทาน อายุเยอะมากขนาดนี้แล้ว แล้วสองตายายก็ได้พูดบอกกับชายคนนั้นว่า ชีวิตของสองตายายลำบากมาตั้งนานแล้ว แล้วชายคนนั้นก็ได้พูดกับสองตายายว่า เอาแบบนี้ได้ไหม ตัวของข้าจะพาสองตายายไปอยู่ที่บ้านของข้า ตัวของข้าอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีครอบครัวและญาติพี่น้อง แต่ที่บ้านของข้ามีงานให้สองตายายได้ทำ ไม่ต้องมาขอทานแบบนี้กับคนอื่นเขา และแล้วสองตายายก็ได้ปรึกษากัน แล้วก็ได้ตอบตกลงกับชายคนนั้นทันที ดังนั้น ชายคนนั้นก็ได้พาสองตายาย ไปที่บ้านของเขา พร้อมที่พักอาศัยและอาหารการกิน ของสองตายายได้อาศัยอยู่ ชายคนนั้นก็ได้บอกกับสองตายายว่า พรุ่งนี้ข้าจะมีงานให้กับสองตายายได้ทำ วันนี้กินข้าวพักผ่อนอาบน้ำนอน ดังนั้น สองตายายก็ได้กินข้าว อาบน้ำพักผ่อนนอนหลับอย่างสบาย พอถึงตอนเช้า สองตายายก็ได้ตื่นแต่เช้าตรู่ แล้วชายคนนั้นก็บอกกับสองตายายว่า วันนี้ข้าจะให้สองตายายไปขายเกลือตามหมู่บ้าน สองตายายไม่ต้องไปนั่งขอทานอีกแล้ว ดังนั้น สองตายายก็เริ่มทำงานทันที และก็ได้เอาเกลือไปขาย ตามหมู่บ้านต่างๆ ในวันนี้สองตายายก็ได้ขายเกลือจนหมด แล้วตาก็พูดบอกกับยายว่า แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เราไม่ต้องไปนั่งขอทาน เหมือนตาก่อนอีกแล้ว เราขายเกลือหมดแล้วเราได้เงินตั้งเยอะ และแล้วสองตายายก็ได้เดินกลับบ้าน พร้อมเอาเงินที่ขายเกลือได้ เอาให้กับชายคนนั้นทั้งหมด ชายคนนั้นก็ได้เก็บเงินเอาไว้ สองตายายก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เงินที่ขายเกลือได้ก็เอามาให้ชายคนนั้นทุกวัน พอนานไปหลายเดือน ชายคนนั้นก็ได้เรียกสองตายายมาคุยกัน แล้วก็ได้พูดบอกกับสองตายายว่า ตัวของข้าคงอยู่ได้อีกไม่นาน สองตายายก็ตกใจอย่างมาก เมื่อได้เห็นชายคนนั้นพูด สองตายายก็ได้พูดบอกชายคนนั้นว่า เป็นอะไรจึงอยู่ได้ไม่นาน ชายคนนั้นก็ได้พูดบอกกับสองตายาย ตัวของข้าเป็นโรคร้ายรักษาไม่ได้ ข้าได้เห็นสองตายายเป็นคนขอทานแต่ก่อน ตัวของข้าเลยนึกสงสารท่านทั้งสองคน ตัวของข้าไม่อยู่แล้วข้าจะให้สองตายายดูแล บ้านของข้า และกิจการขายเกลือของข้าอีกด้วย ข้าจะมอบให้ท่านทั้งสองคน เมื่อสองตายายได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกสงสารชายคนนั้น และซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก พอนานไปหลายวัน ชายคนนั้นก็ได้สิ้นลมหายใจ เหลือแต่สองตายายที่อาศัยอยู่ และก็ได้ขายเกลือแบบนี้ทุกวัน จนมีเงินเก็บร่ำรวยขึ้นมาทันที พอนานไปหลายเดือน สองตายายก็ได้ปรึกษากันว่า พวกเราสองคนก็อายุเยอะมากแล้ว เงินทองเราก็มีมากมาย ไม่ต้องไปนั่งขอทานอีกแล้ว เราจะใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมด ดังนั้น สองตายายทั้งสองคน เลยมีความคิดว่า เราต้องหาคน มาสืบทอด กิจการขายเกลือ ของพวกเรา แต่ต้องเป็นคนดี มีจิตใจที่ดี มีความเมตตาต่อผู้อื่น ดังนั้น สองตายายก็ได้ขายเกลือ พร้อมกับไปหาคน ที่สืบทอดทายาท ไปตามหมู่บ้านต่างๆ และสองตายายก็ได้เจอ ชายหนุ่มคนขอทานคนหนึ่ง ที่เป็นคนดีและซื่อสัตย์ มีความเมตตาต่อผู้อื่น นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว เล่านิทานสนุกๆ ขอขอบพระคุณที่รับชม